ประเทศชาติกำลังจะดีจะดีจะดี หลังครม.พลเอกประยุทธ์ ทุนสำรองประเทศก็มี ทองสำรองประเทศก็ที่สองของเอเชีย งบประมาณก็เพิ่มให้ 12% งบทางด้านพัฒนาคมนาคมก็เพิ่มให้ 4% จัดเก็บรายได้เพิ่มเป็น 12% เอาเงินกองไว้ให้ แต่นี่มึงใช้เงินไปครึ่งหนึ่งของงบประมาณแผ่นดิน ผ่านไป 7 เดือนใช้เงินไป 1.8 แสนล้านบาท ไม่ได้ ขายผ้าขาวม้าสักผืนหนึ่งยังไม่ได้เลยมึงอะ ขายผ้าขาวม้าสักผืนหนึ่งยังไม่ได้เลย ทุกวันนี้โอท็อปออไทย ผ้าไหมอะไรต่างๆ รอขายเฉพาะคุณหนูตุ้งติ้งเวลาเดินสะบัดก้นผ่าน อีคุณหนูตุ้งติ้งผ้าไทยก็ไม่ค่อยได้ใส่ ใส่แต่ของฟรี ทีนี้เวลาที่เหลือใส่แต่หลุย ห่มแต่หลุย ห่มแต่แอร์เมส ห่มแต่ไม่น่าลงทุน เพราะอาจจะเกิดการประหัตประหารขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะนิสัยของคนที่ไม่ยอมเลี้ยงหลานกำลัง take action อย่างเกินเบอร์ ดังนั้นทำให้นักลงทุนก็ดี นักวิเคราะห์ก็ดี ผู้นำประเทศต่างๆ เขาวิเคราะห์มึงแตกหมดแหละ ว่ามึงอาจจะโดนอีกเมื่อไหร่ก็ได้ เขาจึงไม่มาไง ที่ไม่มาเนี่ย เพราะเขาจะสันนิษฐานว่า พฤติการความวุ่นวายของคนอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งตัวจริงที่ลงมาจากชั้น 14 เนี่ย มันจะทำให้บ้านเมืองวุ่นวายแน่ๆ เขาจึงไม่มาประเทศ เขาเปรียบประชาชนโดยการไปหลอกลวงเขานี่ มึงหลอกให้เขากามา มึงหลอกด้วยเงินหมื่น ทั้งๆ ที่มึงก็รู้ว่ามันทำไม่ได้ ทั้งๆ ที่มึงก็รู้ว่างบประมาณแผ่นดินมีเท่าไหร่ ทั้งๆ ที่มึงก็รู้ว่ามันไม่สามารถทำได้ทันที ทันทีของมึงอะกี่โมง ทันที ทันทีของมึงอะเมื่อไหร่ ทันที ทันทีของมึงอะปีไหน ทันที ทันทีของมึงอะอีกกี่เดือน